มึงฟังไว้นะเว้ยคนมีแฟน ห้องกูเป็นสีชมพูไม่ต้องกูไม่ต้องการห้องสีชมพูกูเกลียดให้พวกมีแฟนนะมึงฟังกูดีๆนะเว้ย วันที่สี่ ก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่ง สำหรับกู มึงเข้าใจไว้ด้วยมึงไม่ต้องอิจฉาไอ้คนมีแฟนอ่ะมึงไม่ต้องอิจฉามึงแท็กกันก็มึงแท็กไปเลยเฮ้ยมึงไม่มีเหมือนกูไงกูไม่มีที่อะไรกูแท็กไงเออมึงแท็กไปเลยแบบนู่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นั่นมึงแท็กไปเถอะวันที่สี่อ่ะวันแห่งความรักนี่เฮียหรือมึงมีวันนี้ให้แฟนมึงแค่วันเดียวตอนมึงอยู่กับแฟนอ่ะมึงไม่รักแฟนมึงทุกวันหรอ ทำไมต้องมาอวดวันที่สิบสี่เฮีย ระวังแฟนไว้ดีๆนะระวังผัวไว้ดีๆนี่เฮียพวกนี้แม่งสันขวานระวังกูจะแย่งเมียแย่งผัวมึงนะไอ้สัตว์แม่งบอกเลยแล้วก็อีกอย่าง อวดกันเข้าไปอวดกันเข้าไป อวดกันเข้าไปมึงอวดกันเข้าไป สัตว์มึงมึงแบบไม่สงสารคนโสดมึงก็อวดกัน